คนหกประเภทนี้ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือคนใกล้ตัวก็ตาม จงจำเอาไว้เสมอว่า อย่าคบ อย่าช่วย อยู่ห่างไว้ดีที่สุด เพราะเขาแค่หวังผลประโยชน์จากคุณ คนสมัยนี้รู้หน้าไม่รู้ใจ อย่าเพิ่งให้ใจกับคนที่เพิ่งรู้จักกัน เพราะบางคนเขายังไม่ออกลาย มันต้องดูกันนานๆ ว่าคนคนนั้นเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์หรือเปล่า เพราะเรื่องผลประโยชน์มันไม่เข้าใครออกใคร และจำเอาไว้เสมอว่า ถ้าเจอคนหกประเภทนี้ อยู่ให้ห่างเอาไว้ดีกว่า 1. คนที่เลือกปฏิบัติ ถ้าเขาเป็นคนเลือกปฏิบัติระหว่างคนจนกับคนรวยมีฐานะ แบบนี้ก็แสดงให้เห็นแล้วว่า คนประเภทนี้ไม่น่าคบหา เพราะไม่มีความจริงใจให้ใคร สนใจแต่ผลประโยชน์ ประจบคนรวยเพื่อหวังผล ส่วนคนจนก็ไม่เห็นคุณค่า ถ้าเขาสองมาตรฐาน เราก็อย่าเอาตัวเองเข้าไปยุ่งดีกว่า ทางใครทางมัน 2. เมื่อเจอกันครั้งแรก ถ้าคุณต้องการจะลองใจใครที่เพิ่งรู้จักกัน คุณเองก็ควรทำตัวให้ธรรมดาที่สุด แล้วถ้าคนคนนั้นเขารับได้ ก็แสดงว่าเขาจริงใจ แต่ถ้าเขารับไม่ได้ เขาคงเข้ามาเพียงเพื่อหวังอะไรบางอย่างจากคุณ ถ้าคุณรู้แล้วก็ต่างคนต่างอยู่ดีกว่า 3. คนที่หน้าไหว้หลังหลอก ต่อหน้าทำอีกอย่าง ลับหลังก็ทำอีกอย่าง เปลี่ยนสีไวมาก หาความจริงใจได้ยากมากสำหรับคนแบบนี้ อยู่กับคนนี้ก็ด่าคนนั้น อยู่ใกล้คนประเภทนี้ทีไร มีแต่เสียกับเสีย ไม่คุ้มเลย 4. พูดไม่จริงและก็ทำไม่จริง พูดอีกอย่าง ทำอีกอย่าง สิ่งที่ทำสวนทางกับคำพูดที่พูดไว้ บางครั้งพูดแล้วแต่ทำไม่ได้ ถ้าเป็นแบบนี้แสดงว่าคนประเภทนี้ไม่มีความจริงใจเลย เอาแต่พูดให้ตัวเองดูดี และทำในสิ่งที่พูดไว้ไม่เคยได้เลย 5. เวลาที่คุณจน คุณจะเหลือเพื่อนกี่คน เขาจะดูถูกหรืออยู่เคียงข้างคุณไหม เขาจะรังเกียจคุณหรือเปล่า เขาจะปฏิบัติกับคุณแบบไหน สิ่งเหล่านี้จะช่วยสอนให้คุณรู้ถึงนิสัยของเขาได้อย่างลึกซึ้ง เพราะความจนมันช่วยคัดคนออกไปจากชีวิตเราได้ 6. ในเวลาที่คุณเจอวิกฤตชีวิต ตอนที่คุณมีปัญหา มีใครบ้างที่อยู่เคียงข้างคุณ และใครบ้างที่ทิ้งคุณไป ถ้าเขาจริงใจกับคุณ เขาจะช่วยเหลือคุณ อยู่เคียงข้างในวันที่ชีวิตคุณย่ำแย่ และช่วยกันแก้ไขปัญหา แต่ถ้าเขาทิ้งคุณไป ก็ไม่ต้องเสียใจไปนะ แต่จงขอบคุณเขาที่ทิ้งคุณไป เพราะมันทำให้คุณตาสว่างมากขึ้น